สวัสดีเพื่อนๆเนาะวันนี้เราจะพามาดูสถานการณ์น้ำเนาะสะพานพระแม่ย่าวัดสุโขทัยเนาะน้ำกำลังมาเลย เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็น น้ำบริเวณสะพานแหละอันนี้มันเริ่มล้นออกมาจากสะพานแล้ว อันนี้เขาก็เริ่มเอาถุง ทรายเอามากันกันแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น พวกเทศบาลพวกอะไรก็มาช่วยกัน น้ำก็แรงอยู่นะทุกคนถ้ายืนไม่ดีก็ล้มอ่ะ ก็ยังไม่รู้นะว่ามีจุดไหนที่ว่าน้ำ ทะลักออกมาอย่างนี้เนาะยังไม่ได้ไปไหนเลยตอนนี้ ก็มาถ่ายให้ดูกันตรงนี้ก่อน ยังไงก็ ทุกคน ประชาชนแถวริมสะพานพระแม่ย่าก็ ตอนนี้ก็เขาก็น่าจะเริ่มเตรียมเก็บของกันแล้วมั้ง ดูแล้วจะมาเพิ่มอีกแน่นอน อันนี้เขาก็เอาไม้ ทำไม้มากั้นไว้ผมก็ไม่รู้ว่ากั้นแล้วมันจะอย่างไรมันก็ ทำให้ไหลลงไป ในที่ต่ำอยู่ดี เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึงเนาะ เดี๋ยวยังไงก็จะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดติดตาม ไว้กันด้วยนะครับจะได้รู้ข่าวสารเนาะน้ำท่วมจังหวัดสุโขทัยเนาะปีนี้ ว่าจะหนักมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็เอามาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้ามีจุดอื่นอะไรเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ และที่สำคัญนะครับ ขอให้ ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ